ตอนที่เรามีลมหายใจตอนที่เรายืนอยู่ ต่อหน้าเขา แล้วเขารู้สึกอย่างไร
คำถามแค่เนี้ย
คำถามแค่นี้
รถรถที่ไปจูดตรงไหน
อ้าวโอเคครับกล้องแพนไปทั้ง
กล้องกล้องแพนมาเลย
ก็
มองกล้อง
ก็มองกล้อง
กล้องด้วยมองกล้องด้วย เราจะออกช่องเจ็ด
อ๋อ
สามแปด
ก็
ทั้งหมด
ก็รู้สึกดีค่ะ เอ่อมีความสุขมากๆที่ได้มาเจอทุกคนค่ะ ก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็สนุก ทุกคนเป็นมิตรเป็นเพื่อน เป็นน้องกัน ดีค่ะ
ประเด็นที่สองที่ผมอยากถาม น้องเสื้อเขียว น้องเสื้อเขียวครับน้องขนมชั้นชั้นแรก ขนมชั้นชั้นแรก
ทุกปีแล้วแสดงว่าต้องมีอีกหลายชั้น
วันนี้เราได้เจอกัน
ไม่ชั้นนี้ชั้นนี้หนีเลย
ขอให้เป็นตัวแทนของอาสาเลสซิ่ง กล่าวอะไรดีๆอวยพร เนื่องในโอกาสวันปีใหม่
มันยากเลย
เนื่องในโอกาสวันปีใหม่
ขอบคุณครับสำหรับอาหารมื้อนี้ เชื่อดิ
จริงซึ่งเราเราเคยได้มีปฏิสัมพันธ์กันครั้งนี้ค่อนข้างคนจะ
ที่สัมพันธ์เลย
เป็นตัวแทนเลยนะ
ต้องขอขอบคุณนะครับ ป้าป้านะนะทุกท่าน
เดี๋ยว ป้าและน้าไม่ได้ทริปนี้ขอเป็นพี่ ไม่อยากแก่ เทคสอง
สอง
หนึ่งต้น ก็ขอบคุณพี่ๆแล้วก็ พี่คน สวยๆแล้วกันนะ ทุกคนนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวแทนของอัตตะเลสซิ่ง ก็อยากจะขอบคุณ บีทีสาครมากที่จัดงานในปีนี้ผมก็เป็น ครั้งแรกที่มา
แล้วก็แล้วก็ครั้งสุดท้าย บอกให้ละเอียดด้วย
ก็ต้องขอบคุณนโลนะครับค่าอาหารมื้อนี้ ขอบคุณนะครับ
เพราะว่า ผมมีเรื่องจะบอกว่า บีทีสาครรุ่นต่อไปผมจะมอบหมายให้กับน้าปีเตอร์พี เฮ้ย ขอให้น้าปีเตอร์พีรับโดยดุษฎีครับ เอาในนามของบีทีสาครผมขออนุญาตให้น้าปีเตอร์พีนะ แสดงปฐมเทศนา
ไอเพลงน้ำตาเลยนะ
น้ำตาจะไหล
รับรับมอบตำแหน่งแล้ว
อ่ารับมอบตำแหน่งครับ
ลุกขึ้นกล่าวอะไรสักนิด
กล่าวอะไรสักนิดนึง
นะน้องบอกรอดตัว
ไม่อะมันเดี๋ยวลูกไม่ไม่ได้
อ่าพร้อมพร้อมครับสามสองหนึ่ง
อ่าครับหมดเลยครับผมก็ไม่มีอะไรหรอกก็ จริงๆแล้วไม่ว่าใครจะเป็น อ่า ยังไงอะนะเราก็คือพี่กับน้องเหมือนกันก็ ยังไงก็คงเหมือนเดิมนะจริงๆแล้ว ไอ้หัวโขนหัวยศมันไม่สำคัญเท่ากับมิตรภาพที่เรามีให้กันเสมอไปและตลอดไปขอบคุณครับผม
ยืนไว้อะไรให้นะโรย
แล้ว ก็ขออนุญาตให้ทุกคน ชนแก้วให้กับคู่บ่าวสาว
เจ๊
ได้จะเขาด้วยเราปากไม่ดีนะ
บลูทูธบลูทูธ
มาดูมาดู
ครับบลูทูธครับทุกคน
ครับหมดแล้วครับ
คนแก้วเลยครับพี่สรยุทธ์
ครับผม
พี่เลิกกับโกติไปได้แล้วนะครับ
เรียกโกติ
เลิกกับโกติไปได้แล้วเปลี่ยนเป็นแบบ ผมไปบ้างก็ได้ไหม
อ่าจัดไปเลยครับ
จับไปนะครับ
ชื่ออะไรดีครับซอยเตียงสุด
ปันนั้นเลยครับ
แล้วเราจะไม่
ผมจะกลับบ้านก่อนพี่หน่องเพราะว่ากลับพร้อมกันทีไรเป็นเรื่องทุกที
เนียนแล้วเนียนแล้วเนียนแล้ว เริ่มไหลแล้ว
คลิปนี้ผมไม่ซีเรียสเพราะว่า เจอดาวฟ้า
ต่างชาติสักหน่อย
ต่างชาติ มาเลเซีย
ตั้งนะ
อันนี้อันนี้คนไทยนี่มาเล
เลิก
อย่าทำกับฉันแบบนี้
ที่ผมผมต้องบอกว่าผม entertain ได้เท่านี้จริงๆเพราะว่า และทางนี้และทางนี้และทางนั้น
ครับ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ผมไม่มีตังค์จ่าย
อันนี้คือประเด็นหลัก
ประเด็นหลัก ผมไม่มีตังค์จ่ายขอร้องเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ กลับก่อนครับ ไปสอนเราสองคนไป
แล้วอย่าลง YouTube เด็ดขาด
ไปเอาของที่รถกัน
เรื่องนี้สรุปแว่
ว่าว่าว่า
เผยแผ่
โอ้ยเกือบ
เหมือนไม่มีคนช่วย
ไม่ทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่
ไม่มีคนช่วย
สามสองหนึ่ง
เรื่องนี้สรุปแว่
ว่า
ไม่มีตังค์จ่ายทุกคนช่วยกันล้างชาม
เท่าเทียมกันหมดครับไม่มีเท่าเทียมกันหมด
ครับก็เดี๋ยวเพื่อเดี๋ยว
ปิดปิดงานแล้วเหรอ
ใช่ครับ
จะกางนะปีเตอร์จะกางมุ้งนอนแล้ว
มอบหมายปุ๊บปิดตัวเอง
ปิดตัวเอง
จะยกจะยกจะยกตำแหน่งคืนให้
ปิดเร็วอ่ะ
พี่เบียร์
เดี๋ยวให้ให้ทุกท่านแนะนำตัวกับกล้องว่า
เออแนะนำตัวหน่อยดิโอ้ยไม่แนะนำตัวเลย
แล้วที่อันนี้จะเต็มเลย
ผมผม
คุณแล้วว่าถ่ายนะ
ผมไม่รู้จักหลายๆท่านเลยนะ
เลยครับแนะนำ
ต้องบอกว่าผมไม่รู้จักหลายๆท่าน
สุพจน์ถ่ายเลย
เริ่มจากมดเขียว
โอเขียว
นั่นเราคิดอะไรกับผมมาเนี่ยผมมีเมียแล้วนะ อะไรอะเอาไง
แนะนำตัวครับภาษาพี
ชื่อ ชื่อตั๊กนะครับ อยู่ทีมอักษะเลสซิ่งครับ
เอาประกาศเกิดเลยใช่ไหม
นี่เลย
มีมีคติส่วนตัวไหม
อะไร
ถ้าชอบหล่อไปทางอื่น ถ้าชอบหื่นมาทางนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหพูดอะไรดูเมียด้วย
อ๋ออ๋อนี่เมียอ๋ออ่าอันนี้คนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยคนนี้เสื้อฟ้าเนี่ยใครครับเนี่ย
นมชั้นนมชั้น
ถูกใช่ ชื่อสอนครับทีวาสาเล็กซิ่งเหมือนกันครับ
อ๋อ
รักครับอาสาเลสซิ่งที่สาครครับ
โอเค
ชื่อเบนครับจากดำเนินสะดวกครับ
ดำเนินสะดวก
ทำวันนี้ให้แรงที่สุดครับ
อ๋อ ชิบหายไม่ว่าขายหน้าไม่ได้ใช่ไหมครับ รับรองไปอักษะมันแน่นอน ชื่ออะไรครับ ป้าอะไรครับ
ชื่อเกด
พี่ได้ไหมอ่ะ
อ๋อน้องไหนพี่น้อง น้องเก๋น้องเก๋
ลืมไปไม่ถึงร้อยยี่สิบ
น้องเกดน้องเกด
เราให้กินฟรีวันนี้
อันนี้น้องอะไรครับ
แอดครับ
น้องแอด คนคนนี้รู้จักนะครับไม่ต้อง
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้
ครับ ชื่อน้าอะไรครับ
ณธร
ณธรครับผมเสื้อขาวนี่เสื้อขาวนี่สละโสดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เพิ่งสละโสดเมื่อวันที่เจ็ดนี่เอง
ครับผม ชื่อวันครับ
นวัน
วัน
บีทีสีขาวสวยมาก
ๆสวยมากๆครับสู้สีเขียวไม่ได้
ๆคนนี้ นี่นะนะครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรดีนะ
อ้าวลืมชื่อตัวเอง
วันนี้วันนี้อยากจะชื่อ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
พี่เจยิ่งค่ะ
จะยิ่งนะฮะ
มาเองเลยนะคะในครัวมีอะไรก็ใส่เข้าไป
คนนี้ไม่ต้องบอกชื่ออยู่แล้ว รู้จักกันดีอยู่แล้วเอานะครับ บอกชื่อหน่อยนะน้าจะไปไหน
เข้าป่าบอกมาจากป่า
มาบอกชื่อก่อน
ผมชื่อน้าป้องครับ
มาจากจังหวัด
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีมาไกล
เมื่อกี้ผมไปสอนอยู่เลย
เอ้าอ๋อเออ
มาไกล
แม่สาเออ
มันจะไม่ซอเลย
มาจากแม่สอ
มาไกลสุดเลยนี่น้าอะไรครับ
น้าแมนครับ
น้าแมนนะครับ
บีทีสาคร
บีทีสาครปีที่แล้วก็มาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้วครับ
ส่วนบีทีเพชรบุรีมาอีกคน
ปีตพีครับผม
คนนี้รู้จักแน่นอน
บีทีสาครครับผม
ชื่อโต
มิตรภาพบนความแตกต่างที่ลงตัว
โอเคครับ
น้องซุ่มเงียบ
อันนี้สมาชิก
ครับนันนกครับ
สนุปปี้สนุปปี้
นกปี้บีทีสาคร
ครับ
คนเดียว
อ้วนครับ
อ้วน
คนไหนบ้างครับ
น้องครับ
น้อง
บีทีน้องมหาชัยครับ
บีทีสาครเหมือนกัน
ครับ
แล้วนี่ป้าเลยครับผม
ปานาครับ
ป้านานะ เป็นแฟนแฟนน้าหน่องเนาะ
ครับยี่สิบปีแล้วครับยี่สิบปี
อายุยี่สิบ
ยี่สิบปีแล้ว
อ๋อ เป็นแฟนกันยี่สิบปี
ครับ
ที่ไป
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลิ้นค่ะ เมียตักอักษะค่ะ
อะไรนะ อะไรตักศาสตร์ตักศาสตร์นะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อรินค่ะ
ชื่อลินอ๋อแล้วคบกับตั๊กมานานยังครับ
ก็หกเจ็ดปีอะค่ะ
แล้วรู้จักเขาดีหรือเปล่าฮะ
ไม่ดีค่ะ ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักเลย
แล้วทุกวันนี้คิดผิดหรือคิดผิดครับ ที่คบกับเขา
อันนี้ตอบยากนิดนึง ตอบยากนิดนึง
ไม่มันมีแค่คิดผิดกับคิดผิดครับมันต้องตอบอย่างใดอย่างหนึ่งครับ
งั้นคิดผิด
คิดผิดนะครับ อันนี้ป้าอะไรครับ ป้าอะไรแหลมๆนะป้าอะไรแหลมๆนะ
เข็มค่ะ
อ๋อป้าเข็มอันนี้มาจาก
มาจากบ้านเลยค่ะ
มาจากบ้านเลยนะ โอเคครับ
โอ้ยแน่นอน
ชัดเลย อันนี้นเลนเล คนมาเลเซีย ภาษาอังกฤษพูดได้ไหมแนะนำเป็นภาษาอังกฤษ
Uh, my name is Ray.
ฮะอะไรนะ
ได้ชุเล
โอ้โห เร็วมาก
อ่าแล้วต่อต่อ
ฮะ This is a book โอ้ ภาษาอังกฤษเราก็
It is a big bag.
Big bag.
โอ้มีต่อ
ต่อครับนิดนึง
แทนที่จะจอดไม่จอด
อันนี้ป้าอะไรครับป้าแมวแฟนนะปีเตอร์พี แล้วทางนี้ป้าอะไรครับ
ป้าเบนค่ะ
แฟนนะแมน อันนี้ลูกสาว
สาวค่ะลูกชายอยู่นู่น
อ๋อมีลูกชายมาด้วยอ๋อนั่งนั่งอยู่ตักป้อแล้ว
เขาจอดสุกข้าวโพดไอเรามันไม่ค่อยจอดรอเราที่ไหนได้เขาจอดส่งข้าวโพดเพราะว่าแกมีอาชีพส่ง
รถกรุณานะครับพวกกับสติ๊กเกอร์จอดรถทุกครั้งนะครับ ให้เขาเห็นหน้ากันหน่อยนะครับ เราได้รู้จักกันนะ
โอเค
เปียถ้ากวดทัน
ทำไมลุกกันอย่างนั้นอ่ะ
เราเล่นเราเล่น
เราเล่นเหรอ
คำถาม
เอาจริงเลยเจ้าตามไปด้วยไงตามไปด้วยเลย
ตัวประกันอยู่
เอาเหรอ
อย่างที่บอกเรื่องที่เรามามันเป็นอย่างนี้ถ้ารักก็ศรัทธาในบีทีสาครอย่ามาขอร้องว่าอย่ามา ภาพที่กับสิ่งเป็นมันต่างกันสิ้นเชิง
ถามว่ามาที่แรกเป็นไงผมมีอะไรพี่
อย่าหลอกให้ยิ้มตีกันขึ้นเยอะ
ถ้าตอนนี้ไม่เข้าเวรก็คือว่าแขนหักเอ็กซเรย์ขา
โอเคครับอ้าว
ปล่อยให้มาทัน
ใช่
รอดแล้วรอดแล้ว
ฉลองประธานใหม่ใช่ไหม
ใช่
ว้าว
เขาเปิดตัวใช่ไหม
เปิดตัวเต็มเต็ม
เอาแบบอ่อนแรงๆกันขึ้นด้วย
ในรับผ่านตอน
เดี๋ยวเราไปสอบได้
ไม่พูดอ่ะพูดไปหลาย